ดูมันขู่ครับดูมันขู่ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้พามาดูปลากัดธรรมชาติครับนี่ครับ ปลากัดสายพันธุ์ธรรมชาติครับนี่ครับกลางคืนเขาจะนอนอย่างนี้ครับอยู่นิ่งๆแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือปลากัดนะพ่อแม่พี่น้องสายพันธุ์ธรรมชาติ ใครสนใจใครอยากได้สั่งอุ๊ชิตับได้นะครับ จับขายครับจับขาย <laughs> ใครเลี้ยงปลากัดใครอยากได้ปลากัดนี่ครับ ปลากัดสายธรรมชาติครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ปลากัดสายธรรมชาติดูครับดูเขานอนนิ่งๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องใครเห็นหรือเปล่าครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนะครับ นี่ครับ ปลากัดสายธรรมชาติครับ รับรองดูแน่ดูมันขู่ครับดูมันขู่ครับ ดูครับตีครีบขู่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับปลากัดสายธรรมชาติครับ ก็ช่วงนี้น้ำลดพอหาได้ครับถ้าใครสนใจครับก็ ลองเสนอราคามาดูเผื่ออุ๊ชิตับจะจับ ขายครับนี่ครับนี่ครับดูครับตีครีบครับตีครีบแล้วครับพี่น้อง นี่ครับโอเคครับผมวันนี้ก็ อุ๊ชิตับก็ลาไปก่อนก็ใครสนใจปลากัดธรรมชาติก็ อ่าสั่งมาได้ครับนี่ครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้สองตัวครับพี่น้องนี่ สองตัวครับตัวติดกันเลย นี่ครับ